สวัสดีครับวันนี้เจอช่างแมวแล้วครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางการ ต่อตู้อินเตอร์คอมนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ย้ำสาย ใช้สายโทรศัพท์ 2C นะครับที่เขาเดินไว้นะครับ ก็ต้องย้ำ ด้วย คีมย้ำสายโทรศัพท์ก่อนนี่ช่างแมวก็ย้ำบางส่วนนะครับไอ้สองเส้นนะครับก็ย้ำเนี่ยปอกนี่ไอ้นี่สายมันตัดไม่ได้ฮะ ถ้าให้ดีการย้ำตัวนี้ต้อง ปอกตัวนี้มานะครับเนี่ย อะไรพี่อ๋อมี 3M ด้วยไอ้เหี้ย
ให้มันสวยๆติดข้างด้านข้างเลย
นี่จริงๆต้องปอกตัวนี้นะครับ ช่างแมวสาธิตให้ดูแล้วครับ
ก็โทรศัพท์สมัยนี้งงมากเลย
ย้ำสายโทรศัพท์ เดี๋ยวพอดีสายมันตัดไม่ได้นะครับต้องเลื่อนตัวนี้มานิดนึงนะครับ
สรุปกล้องดูได้เปล่า
เลื่อนมา
ยังไม่ได้แอดมัน
ใช้คีมตัดให้เสมอนะครับเลื่อนมานิดนึง แล้วก็เสียบเข้าร่องกลางครับจะมีสี่ขาเราใช้ร่องกลางนะครับ ของสายสัญญาณโทรศัพท์นะครับ ต้องแมนหรูนิดนึงนะครับ อ๋อเข้าไม่ได้ ครับเอาละครับดันปอกสายเอาไว้ครับ เอาเลยครับ ดันให้สุดนะครับ จะเหลืองจะอะไรก็ได้จะเขียว โอ้ เสียบสลับข้างเลย แม่นะครับเนี่ยถ้าไม่มีสัญญาณนะครับ เหมือนจะไม่เข้า ดึงยากนิดนึงนะครับ โอเคกลางแล้วนะครับ คีมย้ำนะครับ สายโทรศัพท์ก็กดเข้าไปนะครับ ปักนะครับ โอเค
บ้านนี้มีโทรศัพท์กี่จุดครับเนี่ย
อ๋อหลายจุดพี่เดี๋ยว
ครับเนี่ยมีกี่จุด
1 2 3 6ครับพี่
6 จุดนะ
แต่ไม่รู้ใช้ได้ทั้งหมดหรือเปล่านะพี่ อ้าวพี่เอาสาย ตัวเสียบโฟนมาพี่ สายพ่วง
พ่วงอะไร
เข้าเครื่องพี่
อ๋อ
พี่เอามาหน่อย
โหจะยากอะไรไอ้เครื่องนั้นอยู่ไหนโทรศัพท์เมื่อกี้อยู่ไหน
มันต้องใช้นะพี่สองเครื่องต้องใช้นะ
ทอดเดี๋ยวทอดเอางั้น
สายมีเยอะไม่ต้องห่วง
อ๋อสายมีเยอะนะพี่ ใช้ไหมพี่
อันนี้
ตัวนี้เป็น เมนนะครับ ตัวนี้เราผ่านต่อตัวแยกโมเด็มนะครับ เมนเข้ามานะครับเมนจาก โทรศัพท์บ้านเข้ามานะครับพร้อมเน็ตนะครับเข้าไลน์นะครับ เราก็มาแยกที่แจ็คโฟนนะครับ ตัวนี้โมเด็มก็ไปเข้าที่เราเตอร์ไปนะครับแยกไปเส้นหนึ่ง เส้นนี้เราก็มาเข้า ไลน์ของตู้อินเตอร์คอมนะครับ Inter tel เนี่ย โอเคประมาณนี้
เดี๋ยวพันเก็บสายเมนเข้าไป มันต้องใช้น้ำขูด
เดี๋ยว เก็บพี่ ครับ ต่อสายไฟเลี้ยงให้เขาก่อนนะครับเสียบ สาย AC ล่องนะครับ นี่เราก็ต่อรอไว้แล้วนะครับแค่กดเสียบอย่างเดียวนะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมานะครับ ปิ๊บปิ๊บหน่อยว่ารันนะครับ อันนี้ก็สุ่มไปเลยครับ1 2 3สายไม่ได้มาไว้อยู่แล้วนะครับ เสียบไปก่อนนะครับ
อ๋อใช้สองเครื่องใช้เมน ต้องถือเครื่องหนึ่งเดี๋ยวสายผมมีเยอะ
ใช่ครับพี่
แต่ใช้ได้หรือเปล่าเอาของใหม่ดีกว่า
พี่เตรียมสายมาเลยพี่ต้องเสียบไว้เครื่องนึง
เดี๋ยว
จะได้ลองโทรไง ลองโทรกลับมา ลองเสียบดูก่อนว่ามี
เอาไอ้เครื่องล่างเครื่องหนึ่งนะเครื่องหนึ่งจะไปเสียบนะ
ได้พี่
ปิดไฟวะ
เราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับเราย้ำไปแล้วนะครับ แค่นึงนะครับสายสั้นนะครับ
นี่เห็นไหมลงไปแล้วไม่ยอมปิดไฟ ตากข้าวก็ตากกัน
ย้ายกัน สุ่มไปก่อนนะครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยนี้ได้ยังพี่
หืม
เดี๋ยวลองกันพี่เอามาลองใกล้ๆนี่ก่อนพี่ ก่อนที่จะไปสายข้างบน ลองสาธิตใกล้ๆกันมา
เอาเลยครับ เบอร์อะไรเบอร์อะไร
มาทั้งสองเครื่องพี่ ลองตัวนี้ก่อนพี่ไอตัวนี้กด601
601ไอเนี่ย
601กับ608พี่
โอเคเยี่ยม
ครับเดี๋ยว โทรศัพท์
รุ่นนี้ไม่แพงครับแนะนำนิดหนึ่งนะครับ
เท่าไหร่พี่
ถ้าสมัครได้ลดอีก 5% 2,000 กว่าบาท8ช่อง1คู่สาย
คู่สายเลยพี่
ต่อสัญญาณแฟกได้ดี
แฟกได้ด้วยพี่
ต่อผ่านแฟกปกติบางยี่ห้อมีปัญหานะฮะต่อแล้ว
ต่อแฟกไม่ได้พี่
ต่อแฟกไม่ได้แต่เขาบอกนี่รับรอง
ผมเคยลอง
แล้วรุ่นนี้เขาอัปเดตซอฟต์แวร์แล้ว
อ๋อมีเสียงนะครับเนี่ย
มีเสียงโทรเลยครับโทรเลยครับเบอร์อะไรท่านเบอร์อะไร
แฮมเบอร์เกอร์ เดี๋ยวสิพี่เส้นนี้ยังไม่เสียบเลยพี่
ผมใจร้อนครับทำให้
เอาแป๊บนึงพี่เดี๋ยวนะ
เร็วไวนี่อีกไวนี่อีก
ครับครับครับ
เวลาน้อย
ครับครับครับเจ้านายครับ
โอเค
โอเคพี่
สัญญาณมีครับผม
มีไหมพี่
608
กดได้เลยไหมพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
608ทางนู้นทางนู้น เมย์ถ่ายนู้น โทรเข้านะครับ
ลองท่านวางครับผมจะโทรไปท่าน601ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้ 601 นะฮะ
ลองเทสนะครับ เข้านะครับไฟจะโชว์นะฮะที่608โทรเข้ามานะครับ
แปลว่า เป็นอินเตอร์คอมได้ด้วย
โอเค พี่
โอเค
รอพี่
ไม่คุยครับไม่คุยฮะ
อ๋อไม่คุยนะ
<laughs> เดี๋ยวไม่จบท่านมาไปสอนมาเลย
โอโทนเนียที่ไม่หาตัว
เดี๋ยวลองอีกทีดูไอ้เมื่อกี้อะไรนะพี่608เนาะ608แล้ว601โทร รับสายก็จะโชว์นะครับ
เป็นอินเตอร์คอมได้ด้วยนะครับ
อินเตอร์คอมก็ได้นะครับ
เวลาลูกอยู่บนเราไม่ต้องแล้ว
โอเคกี่นาทีละ ตั้งเมย์
7
7โอเค
ถอนมาเลยถอนมาเลยเดี๋ยวเอาเบเกอร์ไปข้างล่าง
โอเคก็ประมาณนี้นะครับ แนวทางการต่อก็คือต่อผ่านโมเด็มให้ถูกต้องนะครับตัว แยกระหว่างโมเด็ม phone กับโมเด็มของอินเทอร์เน็ตนะครับเวลาต่อ ตู้อินเตอร์คอมในบ้านนะครับ ก็ ช่างแมวก็ขอจบแนวทางการ ต่อตู้อินเตอร์คอมแบบง่ายๆนะครับ
บ้านกู3คลิปแล้วเนี่ย
แบบ ง่ายๆนะครับเผื่อลิงก์ในบ้านในกรณีที่มีบ้านหลายห้องนอน เดินอาจจะหลงทางอะไรประมาณนี้หลายชั้น
1 2
ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่ามือใหม่และเจ้าของบ้านเผื่อจะทำเองนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
3 1 2